โอเคครับผมก็อยู่กับผม Holyz นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Challenge of Ascension นะครับหอคอยวารีชั้นที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้ลงนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลุยไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะมาบอสคือ Woosa นะครับหรือว่าขลุยน้ำนั่นเองนะ เงื่อนไขการชนะคือภายใน หกร้อย turn และภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่มลดเกจโจมตีนะครับชั้นนี้ไม่สามารถลดเกจได้นะก็ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในชั้นนี้เนี่ยผมจะ อ่ะยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะใช้เป็นชุดนี้แทนนะเป็นเป็นอินทามา provoke นะครับ แล้วก็ จริงๆใช้ประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราใช้เกลอเป็น damage เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันลดเกจอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยว ก็ เดี๋ยวขอดู monster ในห้องก่อน อืมมีธาตุลม มีธาตุลมทุกห้องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราต้องหาตัวอะไรก็ได้ที่มันที่มันสามารถทำฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โดยที่ โดยที่มันไม่แตะตัว หรือว่าจะเป็นพวกการันตีคริอย่างพาราดินน้ำอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาเอาไปตีมันได้นะครับ ส่วนในห้องสุดท้ายเราไม่ต้องฆ่าโจ๊กก็ได้นะ ไม่ต้องฆ่าโจ๊กลมก็ได้นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น ก็แบบนี้แล้วกันนะฮะ เอาชิซุกะไป นะครับ เพราะว่า skill skill All Things in Nature ของชิซุกะเนี่ย มันมันไม่สนในนี่อยู่แล้ว มัน มันไม่สนเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่สนธาตุอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ผมไม่ไม่ใช้ไทรอนแล้วกันนะครับชั้นนี้เพราะว่า ยังไงมันก็ลดเกรดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ผมใช้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวดู lead ก่อนมีอะไรบ้าง อันนี้ lead ธาตุ monster ธาตุน้ำ เอช พี ธาตุน้ำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ lead โดเคบีน้ำแล้วกันนะครับ อ่ะ ใครไม่มีก็ ตัวแทนก็อาจจะเป็นพวก คืออินทามันจะดีในชั้นนี้ เพราะว่า เรามัน provoke ได้สอง turn นะครับโดเคบี stun ได้นะครับเพราะว่าและ ล่มมี slow หมู่นะครับ แล้วก็ชิซุกะสามารถใส่ debuff ธาตุลมได้โดยที่ไม่แตะตัวฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วก็เกโร่เป็น damage นะ เนี่ยก็ก็เล่นประมาณนี้ได้นะครับ ก็ ส่วนตัวแทนก็อาจจะเป็น อ่ะอาจอาจจะเอาขุยมาสู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแอมเบอร์ใครมีแอมเบอร์ก็ใช้แอมเบอร์นะครับ ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่ะก็ลองดูใครไม่มีตัวพวกนี้ก็ลองหาตัวแทนมาดูนะ แต่ว่าก็คงไม่พ้นแบบ อ่ะมังกรน้ำอย่างเงี้ยก็สามารถแช่ได้สอง skill นะครับมัง มังกรน้ำหรือว่าจะเป็น ตัวอะไรที่ที่เป็นธาตุน้ำตัวอื่นอ่ะอย่างซิบาร่าเงี้ยซิบาร่าก็สามารถรี skill โดยไม่สนธาตุได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ซิบาร่านะครับ หรือว่าจะเป็นเอาขุยมาช่วยการ damage อ่าคีเมล่าเนี่ยคีเมล่าก็สามารถ สามารถชกแบบการันตีคีได้ก็คือข้ามธาตุได้เหมือนกันนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นนี่เป็นพระฮานะครับพระฮาก็สามารถปรับธาตุลมได้โดยโดยไม่สนธาตุนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ลองปรับเอานะตามไอดีตามที่ ไอ ดี เรามีนะครับอ่ะอย่างอันนี้นะครับ แผนที่ผมจะเล่นก็คือโรเคบีผมเนี่ยจะออกก่อน จะออกก่อนชิซุกะนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาโรเคบีทุบติด stun ปุ๊บ เอาชิซุกะกด skill สาม เราก็จะสามารถ stun ธาตุลมได้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เรามีอินทาคอย provoke มีล่มคอย slow มีเกโร่เป็น damage นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะก็คิดว่าไม่น่ายากมากนะสำหรับชั้นนี้นะครับ ไวโอวิลนะครับ อันนี้เป็น speed เอช พี เอช พี นะถึกเร็วแม่นเยอะๆนะครับ นี่แม่น สามสิบสอง นะ แทบจะดีที่สุดที่มีใน ไอ ดี แล้ว ถวายให้ดูถวายให้จองนำนะครับ ตัวต่อไปนะครับแอนนาเวลนะครับ ไวโอวิลนะครับ เป็น speed เอช พี สองช่องนะครับ นี้ก็ เอาทุกค่าเลย res ร้อยมีมีแม่นนิดหน่อยนะฮะ อ่ะเกโร่นะครับไวโอเลนกับเบรดนะครับ อันนี้เป็นนี่เป็น เอช พี crit damage เอช พี นะครับ Attack ไม่ต้องมีเลยนะ ไม่ต้องมี Attack เน้นไปที่ เนี่ย เอช พี Defense Crit Rate Crit Damage ก็พอนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่แม่นไปเยอะๆนะ สัก หกสิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี debuff ทุก skill เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีแม่นเยอะๆด้วยนะครับ ส่วน Artifact ก็แม่น skill สามนะครับ อ่ะอินทาน้ำนะครับ อันนี้เป็น ไวโอวิลนะครับ เป็น Speed เอช พี Defense นะครับ อันนี้ก็ ใช่ไหมอ๋อ เป็น Speed Crit Rate Defense นะครับ ก็อันนี้ผมใส่ Crit Rate เพราะว่าจะให้มันมี damage ด้วยนิดหน่อยนะ เวลาแบบเราเล่นใน Guild War นะครับ ก็เลยใส่เป็น Crit Rate ไว้นะ อ่ะส่วนสุดท้ายชิซุกะนะครับ เป็น ไวโอวิลนะครับ อันนี้ก็เป็น Speed Speed เอช พี Resist นะครับ ก็ มีเลือดมี Speed นะครับ Resist ร้อยแล้วก็ติดแม่นนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มแม่นจาก Artifact Skill สามนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ใครไม่มีตัวพวกนี้ก็ลองเอาไปลองเอาไปปรับดูนะ เนี่ยจะใช้จริงๆใช้วูฟใช้วูฟก็ได้นะ เพราะว่าวูฟเนี่ยทำให้เรามีทำให้เรามี buff speed นะครับ มันก็จะดี มันก็จะดีใน ในเงื่อนไขนี้เหมือนกันนะไอ้เงื่อนไขเพื่อห้ามลดเกรดห้ามเร่งเกรดนะครับ การมี buff speed ก็ช่วยได้นั่นเองนะครับ หรือใช้ หรือใช้ฟักทองน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะไปลุยกันนะครับ